สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงแฟนๆโปเกมอนต้องการให้โปเกมอนตัวใดครับ มีร่างเมก้ามากที่สุด ผมได้ตั้งคำถามชุดนี้ครับในชุมชนช่องของผม และเอาคำตอบพร้อมยอดไลค์เนี่ยมารวบรวมครับจนได้ตัวโปเกมอนที่เพื่อนๆโหวตเยอะที่สุด จริงๆผมก็ไม่มีข้อมูลว่าคนทั้งประเทศหรือทั้งโลกต้องการตัวอะไร เอาแค่คนที่ติดตามผมก็น่าจะพอหยิบมาพูดถึงได้ ผมมองว่าข้อมูลชุดนี้ที่จะพูดถึง มันก็สมเหตุสมผลต่อความต้องการนะ และพอจะเข้าใจได้แหละว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้ งั้นวิดีโอตัวนี้ครับเราจะมาฟังกันแบบสบายๆมโนกันไปเลยครับ แล้วก็มาผสมผสานกับความคิดเห็นของผมเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อจะไปโดนอะไรสักอย่างในความคิดของเพื่อนๆนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับโปเกมอนที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมโหวตกันด้วยเหรอตัวเนี้ย นี่คือโปเกมอนครับที่มี 1 คะแนนครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 46 ตัว ตามนี้ครับ ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเอา คือในบรรดาตัวพวกนี้เนี่ย จะมีอยู่หลายตัวมากที่ผมน่าสนใจ ผมจะหยิบตัวอย่างพูคูริน อีออฟ แล้วก็โยนัวครับ ผมมองว่าเป็นโปเกมอนครับที่มันน่าจะพัฒนาได้ต่อครับ แล้วก็มีบทบาทมากกว่านี้ อย่างพูคูรินเนี่ย ถือว่าเป็นตัวละครครับที่มีคนรู้จักเยอะ แล้วก็อย่างร่างก่อนครับพูริน ซึ่งในโปเกมอนยูไนท์ครับก็มีพูคูรินให้เล่นด้วย แต่ละคนก็น่าจะรู้จักมากขึ้น คาดว่าจะดึงคนที่รู้จักโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมาเล่นเกมภาคหลักให้มากขึ้น ผมเชื่ออย่างนั้น แล้วก็ตัวอย่างโยนัวเนี่ยก็มีความน่าสานต่อครับในมุมมองของโปเกเด็กซ์นะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลตรงที่ว่ามันสื่อกับวิญญาณได้โลกวิญญาณ ซึ่งมันจะสามารถสร้างเรื่องลี้ลับได้ครับถ้ามันมีร่างเมกา มันก็จะมีรอโปเกมอนโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่ามันดูน่าสนใจ และอีกตัวหนึ่งก็คือ อีออฟ ครับ อีออฟ เนี่ยมันเป็นแมลงเต่าทองเนอะแล้วก็ร่างคิกาแม็กมันเนี่ยมันจะเป็น UFO คือตัวมันเนี่ยถ้ามีร่างเมกาครับมันน่าจะมีอะไรที่สามารถเชื่อมโยงเกี่ยวกับอวกาศได้ จริงๆส่วนตัวผมเนี่ยชอบเรื่องนี้นะครับเรื่องอวกาศถึงแม้ว่าจะไม่รู้เยอะก็ตาม อีก2ตัวที่อยากให้มีในความคิดของผมครับก็คือโวเคเนียนแล้วก็เดีออกซิส โวเคเนียนเนี่ยถ้าเรามองดูแล้วครับโปเกมอนมายาใน Gen 6เนี่ย3ตัวนี้นะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวครับที่ไม่มีร่างต่อ อย่างเดียนซี่เนี่ยมีร่างเมกาส่วนฮูป้าเนี่ยจะมีอีกฟอร์มหนึ่งก็คืออันบาวผมว่าโวเคเนียนเนี่ยควรจะต้องมีไม่งั้นมันจะน้อยหน้า ส่วนดีออกซิสเนี่ยก็อยากให้มันมีนะเพราะว่ามันสู้กับเรโคซ่าในอวกาศ ถ้าอยากจะให้มันสมน้ำสมเนื้อเนี่ยก็ให้มันงัดเมกาออกมาสู้ก็ดีครับ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวต้นตอหลายๆอย่างครับของเหตุการณ์นอกโลก ตัวต่อมาครับเป็นตัวที่มี2คะแนนจะมีอยู่ทั้งหมด11ตัวนะครับ ก็ตามนี้เลย ถ้าจะให้หยิบจากในนี้เนี่ยมาพูดนะครับ ผมขอเลือกเจ้านี่ครับก่อนเลยกุโซคุมุชะคือมันเท่มาก แต่มุมมองในการเอาไปใช้เล่นนะครับ ability มันห่วยจัดเลย อยากได้การเปลี่ยนแปลงของมันหน่อยครับ เดิมแล้วเนี่ยมันก็เกือบจะมีงานแล้วแหละ แต่มันไม่มีอ่ะ อีกตัวหนึ่งครับก็คือโอโนโนคุสน่าจะเป็นมังกรที่เหมือนจะเก่งแต่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แล้วก็โดไซดอนครับอีกตัวหนึ่งคือมันมียุคที่ดีของมันเนาะไอตัวนี้โดไซดอนครับมันอยู่ยุคของซอสชิลมันเก่งมากๆในหลายซีซั่นนะครับแล้วมันก็มีระบบ Dynamax ที่ช่วยมันเก่งแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีระบบ Dynamax แล้วนะครับมันก็เลยยากหน่อยแต่ยังไงยังไงครับถ้ามีจริงๆเนี่ยผมไม่อยากให้เจ้าโดไซดอนเนี่ยลงเอยเหมือนกับเมกาฮากาเนลหรือเมกาบอสโกโดล่า อีกตัวที่น่าสนใจครับในกลุ่มนี้นะครับก็คือมิมิคิวครับเป็นตัวที่มีปริศนาโคตรเยอะไม่เปิดเผยอะไรเท่าไหร่ครับถ้ามีก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะรูปร่างของมันครับที่ผมอยากเห็น โปเกมอนครับที่มี3คะแนนมีอยู่ทั้งหมด2ตัวครับนั่นก็คือลูการูกันแล้วก็เนกิกาไนท์ถ้ามันจะมีเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความเก่งของมันล้วนๆเลยครับลูการูกันเนี่ยออกมาครั้งแรกแหมดูเท่เหลือเกินดูดีแต่มันก็ไม่ครับส่วนเนกิกาไนท์ครับบิวมาแบบโอ้โหมีต้นหอมสูงมีแบบมีโล่เก่งแน่ๆมี signature อีกต่างหากสวยๆมันก็ไม่ขนาดนั้นครับมันไม่ถูกใช้งานนะครับไอ้ท่า signature เนี่ยอยากให้มันมีร่างที่ดีกว่านี้หน่อย ต่อมาครับก็จะเป็น4คะแนนจะมีนิโดคิงนิโดควีนลูเกียโฮโอโซโลอาร์คแฟโรอีเวนทัลคิวคอนแล้วก็วินดี้ ที่น่าสนใจมากๆคือนี่ฮะ2คู่นี้เลยนิโดคิงแล้วก็นิโดควีนส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะ balance นะครับสำหรับ2ตัวนี้แต่ถ้าจะออกแบบมาให้มันมีร่างเมกาเนี่ยผมว่ามันจะต้องลงเอยเหมือนกับเจ้าหญิงกับเจ้าชายนั่นก็คือเอลเลตแล้วก็เซอร์ไนท์แบบนั้นเลยครับลักษณะแบบนั้นเลยแต่มันจะต้องเป็น look แบบพระราชาแล้วก็ราชินีอย่างนั้นน่ะมันก็ดูน่าลุ้นนะแต่ไอ้2ตัวนี้มันมายังไงครับเนี่ยลูเกียกับโฮโอมันมีมันก็ดีนะครับผมก็เห็นด้วยแต่ว่าคือการออกแบบของมันหรือดีไซน์ของมันครับมันดู perfect มากๆแบบอย่าไปยุ่งกับมันเลยคือมันดีของมันอยู่แล้วนะครับและความเก่งของมันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วด้วย ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น5คะแนนนะครับก็จะมีแซงกูดมิวทูเมตามอนบิดารุยาเมกาซีกาดแล้วก็เซอร์เนียส ส่วนตัวมองแล้วมิวทูเนี่ยเองเนี่ยถ้ามีก็มีแน่นอนครับเมกาแซดนะครับคือมันก็ครึ่งๆอ่ะถ้ามันมีไอดอนก็มีเหมือนกันส่วนแซงกูดนี่คือเพื่อนๆโหวตกันมาตั้ง5คะแนนนี่คือเพื่อจะสานฝันใครสักคนใช่ไหมฮะเลยโหวตกันเนี่ย
Nice.
ต่อมาครับ6คะแนนไรชูลาพาสแล้วก็บัตเตอร์ฟรี ไรชูเนี่ยผมบอกเลยว่าหวังยากมากครับถึงจะมีการออกแบบแล้วว่ามันมีร่างต่อนะส่วนบัตเตอร์ฟรีครับก็อยากให้มีตามสเปียร์ใช่ไหมล่ะแต่บัตเตอร์ฟรีครับมันมีกิกาแม็กแล้วครับเนี่ยฮะแหม่ตัวอย่างใหญ่เลยแต่ก็ดีอีกนะเธอมันมีร่างเมกาเพราะว่าเมกาเนี่ยมันจะเมกาที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดจะคุณจะไดแม็กซ์กิกาแม็กเนี่ยคุณต้องทำที่กาล่าเท่านั้น ต่อมาครับคราวนี้เนี่ยคะแนนเนี่ยมันโดดมาที่ 8 คะแนนครับ นั่นก็คืออาร์เซอุสแล้วก็ออนเวิร์น ออนเวิร์นมังกรตัวอื่นนะฮะ แย่งงานไปหมดเลยครับ แม้มันจะมีความเร็วที่มันดูดีก็ตามครับ แล้วก็ความแรง แต่ว่ามันก็ยังไม่โอเคขนาดนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดมันมีร่างเมกาครับ ผมกลัวว่ามันจะไปลงเอยเหมือนกับเมกากาเบียสมากๆสำหรับอาร์เซอุสแล้วครับในมุมมองของผมนะครับ ผมคิดว่าก็อยากให้มีนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลของมันที่มันบอกว่ามันมีมือประมาณ 1,000 ฝ่ามืออะไรเนี่ย อันนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยวาด fan art ออกมาเป็นเมกาอาร์เซอุสเยอะแยะไปหมดนะครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยอาร์เซอุสครับไม่ควรมีร่างเมกาครับ แต่มันควรจะมีชื่อเฉพาะของมันที่แบบอยู่ข้างหน้าอาร์เซอุสแล้วมันก็ดูแบบอะไรนะมันเป็น signature ของความเป็นเทพเจ้านึกออกไหม มันอาจจะเหมาะกว่าอาร์เซอุสแบบไม่ต้องมาใช้ระดับเมกาเหมือนชนชั้นปกติอะประมาณนั้นอะมาดูต่อที่ 9 คะแนนครับ ก็คือพิกาชูแล้วก็เวนิวัลครับ คิดดูนะครับไอ้9คะแนนนี้มีคนโหวตพิกาชูครับมากกว่าไรชูด้วยซ้ำอ่ะ คือผมแอบเศร้านิดนึงครับ น้องที่ผมชอบไรชูเขาคะแนนน้อยกว่า แต่ยากครับมันน่าจะไม่ทำร่างเมกาให้พิกาชูแน่นอนครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ร่างพัฒนาที่เป็นร่างสุดท้าย ส่วน starter น้ำ Gen 9ครับเวนิวัลครับ เอาตรงๆนะครับ ให้มันมีก็ดีครับ มันไม่เก่งเลยครับ สั้นๆเลยแล้วกัน ข้ามมาที่ 11 คะแนนครับลิซาดอน คาบิกอน ซันดาชาวเวอร์ บูสเตอร์ กราเซีย แบ็กกี้ เอฟี่ ซาซาโดรา ดูราเพาแล้วก็ราวโบน ลิซาดอนครับ อย่างที่รู้ครับว่าถ้ามี X มี Y มันต้องมี Z ครับ สวดมนต์ไหมครับ ภาวนาครับ <laughs> สำหรับแฟนๆ มังกรแท้ทุกคน และในบรรดาไอ้11 คะแนนนี้ครับ มีอยู่ 1 ตัวครับที่มันไม่ควรมีมากที่สุดครับ นั่นคือดูราเพาครับ มันน่าจะเป็นตัวที่เป็น pseudo โปเกมอนระดับต้นๆของเกมอ่ะ ตอนนี้มันเก่งมากๆครับ เร็ว แรง ตีได้แบบหลากหลาย ท่ามันเยอะมาก ถึงขั้นไปเล่น sup ก็ยังได้ แต่ถ้ามันมีจริงๆครับร่างเมกาเนี่ย มันน่าจะยิงลูกๆของมันเนี่ยได้มากกว่า 2 แน่นอนครับ ผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะอาละวาดขนาดไหนอ่ะ มันมีบางอย่างที่น่าคิดก็คือโดราเพาเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่า popular มากๆ คือว่าคนชอบนะครับใน Gen 8 นะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมเป็นคนเลือกสักตัวใน Gen 8 แล้วจะดึงดูดคนให้คนเข้ามาแบบซื้อเกมอะไรอย่างเงี้ยโดราเพาเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันครับ ส่วนอีกตัวเหรอครับซาซันโดรานะครับ pseudo อีกตัวหนึ่งก็น่าเล่นต่อนะครับ เพราะว่าตัวมันงอกมา 3 หัวแล้ว ถ้ามันจะมีสัก 5 หัวก็คงไม่แปลกใจเหมือนกันมันก็น่าคิดนะ แต่มันจะมีไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนสำหรับเหล่าบุยทั้ง 6 ตัวนี้นะครับ ดูหน้ามันเอาไว้นะครับ ผมไม่รู้จะว่ายังไงครับ คือมันมีก็มีได้ แต่ถ้ามีสักตัวหนึ่งเนี่ย คือไม่ต้องมีทั้งหมดอ่ะ คือมันไม่มีแค่ 6 ตัวนี้นะ มันจะมีทั้ง 9 ตัว <laughs> คือแต่ละตัวที่โปเกมอนเขาดีไซน์ออกมาของอีวุยครับ คือมันออกแบบมาแบบลงตัวที่สุดแล้วอ่ะ มันไม่น่าจะมีมากไปกว่านั้นแล้วอ่ะในความรู้สึกของผมนะ เอาละครับ 12 คะแนนครับรีเฟีย อีบุย อาชิเรน และก็กอริลันด้าครับ 4 ตัวนี้ครับ ไอกอริลันด้าเนี่ย มันจะให้มันมีจริงๆดิ คือมันเก่งเกินไปนะไอลิงเนี่ย เกิดมามีหินเมก้าขึ้นมาแล้วมันเป็นทางเลือกนะครับ มันจะยิ่งกว่าเดิมนะ แต่อาชิเรนตัวนี้เนี่ยน่าให้ครับ แต่ถ้ามันมีขึ้นมาครับ อีก 2 ตัวที่มันอยู่ไอตรงข้างๆมันเนี่ย มันน่าจะมีแน่ๆ มาดูกันต่อครับที่ 13 คะแนนครับ มีแต่ starter ครับคราวนี้ มาสคเนีย โอเดรุ แล้วก็อินเทเลียน ถ้าให้เลือก1ตัวในนี้ครับ ผมอยากให้โอเดรุมีมากที่สุด ให้มันเกิดทีเถอะไอพวก gen 2เนี่ยเศร้าเหลือเกินสำหรับมาสเคเนียครับ และก็อินเทเลียนเนี่ยส่วนตัวมองว่ามันเป็นตัวที่เล่นได้ดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะมาสเคเนีย ถ้ามีอีกร่างหนึ่งโผล่มาเป็นร่างเมกาเนี่ย มันจะดูเร็วไปหน่อย เพราะว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นทั้ง gen 8 และ gen 9 แต่มันก็ใช่ว่าจะมีไม่ได้ มันก็มีได้แหละ และ 14 คะแนนครับ มีเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นครับ นั่นก็คือมิโลคารอส แล้วก็นิมเฟีย แหม่ 2ตัวนี้อยู่ด้วยกัน นิมเฟียเนี่ยคือเป็นตัวที่โหวตเยอะที่สุดครับในตระกูลของอีวุยทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอยากให้มีเหตุผลน่าจะเป็นเพราะมันน่ารักแหละนะ ส่วนมิโลคารอสเนี่ยถ้ามันมีก็คงจะโหดเหี้ยมแน่นอนครับอันนี้ แต่ส่วนตัวมองว่ามิโลคารอสเนี่ยควรจะได้ไปต่อครับ เนื่องจากว่ากิราดอสเนี่ยมันมีได้ มิโลคารอสจะมีก็ไม่แปลกใช่ไหมล่ะ และหลังจากนี้ครับที่ผมจะพูดเนี่ยจะมีโปรโมเริ่มต้นครับเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาเริ่มกันที่ 15 คะแนนครับ กาโอกาเอ็น เอ็มบูโอ แล้วก็ไคเคนคีครับ gen 5เนี่ยให้เขาไปเถอะ ขอร้องล่ะไอ้2ตัวนี้เนี่ยถ้าให้เลือกประเภทที่เหมือนกันนะ เลือกไฟสักตัวหนึ่งเลือกน้ำสักตัวหนึ่งครับ ไม่เคยถูกเลือกเป็นอันดับต้นๆเลย ให้มันมีงานสักทีเถอะ ส่วนไอเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะแม่งเก่งชิบหายเลย เท่ตำนานอ่ะจะต้องร้องขอชีวิตเลยว่าได้โปรดมา support ทีมฉันด้วย ต่อมาเนี่ยจะเป็น 16 คะแนนครับ นั่นก็คือ 2 ตัวยอดนิยมตัวหล่อเลยฮะ เอสเบิร์นแล้วก็จูเนเปอร์ ส่วนตัวแล้วเนี่ย gen 8ครับเอสเบิร์นเนี่ยมันเก่งอยู่แล้ว เปลี่ยนท่าไปมาได้ด้วยพลังของลิเบโรแต่จูเนเปอร์เนี่ยออกแนวลำบากหน่อยนะฮะ แต่คือแบบว่าพืชเนี่ยเก่งๆมันมีเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าแอบหวังนิดนึง ก็อยากให้มันมีโดยการเพิ่ม stat ให้มันดูดุกว่านี้หน่อยนะครับ แม้จะมีร่างฮิซุยมาครับ ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่พอนะครับสำหรับสายตาผมนะครับ ถ้ามีเมกาก็ควรจะต้องมีนะ มาที่ 18 คะแนนครับ จาโรด้า มาฟ็อกซี่ แล้วก็นูเมกอน มาฟ็อกซี่ครับ ถ้ามีจริงๆครับ อยากให้เขาดีไซน์ออกมาแบบไม่รู้สึกว่ามันเหมือนคุณป้า ให้แบบออกในแบบแม่มดจริงจังกว่านี้หน่อย ดูเรียวๆ ดูเข้มๆ ดูกดดันแบบเป็นสาวสวยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าไอ้ร่างเมกานี่น่าจะอยู่ที่ดีไซน์ล้วนๆเลย ไอ้ความสามารถช่างมันไว้ก่อน <laughs> ส่วนนูเมกอนเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ดีเลยนะครับ ถ้าเกิดถูกโหวตออกมาให้มีร่างเมกา แต่เดิมเนี่ยมันมีร่างฮิซุยครับ มันดูดีมากเลยนะ เก่งเลยแหละ หากมันมีร่างเมกาเนี่ยน่าจะเป็นตัวปัญหาระดับชาติได้เลยอ่ะ ส่วนจาจ้าหรือว่าจาโรด้าเนี่ยช่วยเพิ่มท่าให้แม่งทีเถิด แล้วก็ท่าโจมตีให้มันเยอะๆหน่อย ท่าแม่งโคตรซ้ำซากเลย ability มันเนี่ยเก็บไว้ดีแล้วครับ ของดี นอกนั้นเนี่ยยังไม่พอหากินครับ ต่อมาเนี่ยคนนี้ครับโดดมาเลยฮะ19 คะแนนครับ โดไดโทส ถ้ามีนะครับขอป้อมปราการแบบแข็งๆเลย และบนหลังของมันครับโดยโทสเนี่ยมันเล่นได้เยอะมากจะใส่แล้วก็ใส่เลยครับในเรื่องของการดีไซน์ และไอ้ตรงที่สำคัญเนี่ยมันคือธาตุของมันหรือประเภทนะครับ คือมันแพ้น้ำแข็งนะครับ ก็ช่วยให้มันมีอะไรสักอย่างที่มันช่วยไปหน่อยเถอะ เปลี่ยนร่างเมกาปุ๊บแล้วเปลี่ยนธาตุอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ability ก็เหมือนกันครับ ตอนแปลงร่างเมกาเนี่ยให้มันมีที่แฟตเหมือนเมกาบานะได้ไหมมันจะเยี่ยมเลยครับอันนี้ และต่อมาครับมาดูกันที่ 20 คะแนนครับเอ็มเปลตัวเดียวโดดๆเลยครับจากภาพเพนกวินตัวนี้ครับ ใช่เลยฮะเขาต้องการพลังครับ พลังสุดๆฮะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิแล้วก็ตามครับธาตุก็ดีครับ แต่มันก็ไม่แย่ขนาดนั้นครับเล่นได้ดีด้วย แถมล่าสุดครับในภาคของ Scarlet Violet เนี่ยถูกปรับ ability ครับ ดีเลยครับเป็น competitive แต่ถ้าให้ดีกว่านี้ครับสานต่อความเก่งเขาทีครับ ขอร้องล่ะ <laughs> ตะกี้โดเรโทสเมื่อกี้เอ็มเปล อันนี้เหมือนเรียงมาเลยครับ แต่คะแนนเยอะกว่า 2 คะแนนครับ นั่นคือโกคาซารุครับ 22 คะแนน ตัวนี้ถ้าเกิดมันมีร่างเมกาครับ ผมมองว่ามันจะบ้ามากๆครับ เดิมเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วเร็วแรง เล่นได้แบบหลายรูปแบบ หากมีการออกแบบ stat ออกมานะครับ ผมเชื่อเลยว่ามันออกมาแบบมุ่งแต่ฆ่าอย่างเดียวแน่ๆ แต่เราครับจะได้เห็นว่าเมกาบาชาโมเนี่ยจะมีคู่แข่งเพิ่มนะครับ ถ้ามันมีร่างเมกาเพราะผมมองว่ามันคล้ายๆกัน แต่นั่นแหละฮะด้วย ability ของเมกาบาชาโมถ้าเกิดมันมีเมกาโกคาซารุแล้วก็แบบว่าเราจะได้เห็นแบบลิงซัดไก่แบบสูสีกันในโหมดซิงเกิลน่ะ เอาละครับ ตอนนี้ครับเราเข้าสู่ top 5 หรือ top 5 แล้วนะครับ มาดูต่อครับที่ 23 คะแนนครับไฟกอนแล้วก็บริการอนครับบริการอนเนี่ย starter ที่ควรได้รับพลังมากๆครับ เพราะมันไม่โดดเด่นอะไรเลยครับ ทั้งภายนอกและภายใน ไม่โดดเด่นในการต่อสู้เลยครับ ภายนอกก็ถูกมองข้ามไปเยอะมากครับไม่รู้จะว่ายังไงครับ ไม่ใช่เพราะมาฟ็อกซี่นะ เพราะไอ้นี่ครับไอ้นี่เลยอ้าวผิดอะไรเนี่ย ส่วนไฟก้อนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากๆ ในบรรดาโปเกมอนมังกรทุกตัวเนี่ยก็ถูกเรียกร้องเยอะเหมือนกันครับ แบบมันเหมือนจะเก่งครับ แต่มันไม่เก่งสักทีครับพี่ไฟก้อนเนี่ยคือเป็นตัวที่ควรได้รับมากที่สุดครับในร่างเมกาแต่ด้วยปัญหาการออกแบบที่ยังไม่โดนใจ ผมเชื่อว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันต้องได้แล้วล่ะเพื่อน ให้เขาได้พังงาทีเถอะแฟนๆเขารออยู่ มาดูกันต่อครับที่โปเกมอนครับที่เหมือนแบกอะไรสักอย่างทั้ง gen อยู่ที่คอ จนร้อนระอุครับ บาคูฟุนครับ ถือคะแนนไว้ที่ 28 คะแนน ถ้าเกิดมันมีเนี่ยนะ แฟน gen 2กรี๊ดแตกแน่นอน ผมเองก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันครับ ถึงจะดีไซน์ฟอร์มใหม่ขึ้นมาครับเป็นแบบพี่ซุย ผมก็เชื่อว่ามันควรต้องไปต่อ ซึ่งการต่อสู้แบบดั้งเดิมของบาคูฟุนเนี่ยค่อนข้างแคบครับ แต่รุนแรงหนักๆเลย โดยเฉพาะธาตุไฟ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นหนึ่งตัวครับที่นำทัพ gen 2เป็นอันดับต้นๆเลย ที่เกือบทำให้ตัวเองนั้นไม่ตกงานได้ เอาถูกมันดีไหมวะเนี่ย เหมือนดีมั้ง ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่อันดับที่ 3 ครับ มีทั้งหมด 31 คะแนนครับ เมกาเนียมครับ อันนี้ว่าตรงๆนะครับ คือโหวตเนี่ยเพราะจะเล่นคำว่าเมกาหรือเปล่า หรือว่าโหวตเพราะสงสารน้อง เราต่างทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าน้องตกงาน หลายๆคนครับพยายามหยิบน้องมาเล่นแต่ไม่ไหวครับ ถ้าไม่รักน้องจริง ต่อให้ได้ท่าอะไรก็ตามครับ แบบหวือหวาครับ แต่ ability แล้วก็ stat มันเนี่ยไม่ได้ไปกันแบบ ดีขนาดนั้นมันยากครับ มันสวนกันเลยฮะ มันต้องอัปเกรดถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม ใช่ เมกาเนียมเนี่ย ควรได้รับร่างเมกาครับ เป็นเมกาเมกาเนียม มันต้องออกเสียงงี้เนาะ ถูกต้องไหม มันจะได้ไม่ใช่แบบเมกาเมกาเนียมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะฮะ รอลุ้นแล้วกันครับ สาธุ99 ครับ ต่อมาเนี่ยอันดับที่ 2 ครับ เอาจริงๆนะ ผมไม่คิดว่าตัวนี้เนี่ยจะอยู่อันดับที่ 2 ครับ อยู่ที่ 36 คะแนน ไคริวนั่นเองครับ ซูโดโปเกมอนรุ่นบุกเบิก ที่มีพลังรอบด้านพังงานอีกครั้งอีกทีนึงเนี่ยคือ Gen 9 ครับ เพราะว่าระบบ Terastal บอกตรงๆนะครับว่าแม่งเก่งอยู่แล้วแหละ ability โคตรดี ถ้าหยุดมันไม่ได้เนี่ยมันเอายันจบเกมอ่ะ หากมีร่างเมกาก็ส่วนตัวผมมองว่ามันจะเก่งขึ้นไปอีกครับ ในระดับเดียวกันกับเมกาโบบันด้าแน่นอน ผมเชื่อแบบนั้น และน่าจะเก่งกว่าด้วยซ้ำส่วนในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับไคริวเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ popular มากๆครับ มีสินค้าอะไรมาปุ๊บแม่งออกไวมาก ใครๆก็รักไคริวมังกรอ้วนตัวนี้กันอยู่แล้วเนาะสิ่งที่อยากให้เพิ่มเนี่ยคือผมมองว่าเพิ่ม stat มันก็พอครับ คือมัน perfect ในตัวของมันน่ะมันดู balance มาก เอาละครับ อันดับที่ 1 ครับ ที่มีคะแนนถึง 40 คะแนนครับ ห่างจากที่ 2 ตั้ง 4 คะแนน ด้วยความอวย ความชอบ ความเท่ทำให้มันครับมาอยู่ถึงตรงนี้ครับ เกโคกะครับเอาไปเลยฮะ ด้วยความที่ล่าสุดเนี่ยถูกปรับ nerf ability ครับ ไม่รู้ว่ามัน nerf หรือว่ามัน buff ก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ สมเหตุสมผลมั้ง <laughs> เพราะว่าทั้งลายของ Gen 6 เนี่ย ในเรื่องของ ability ครับ มันควรได้รับ buff ครับ แต่ไม่ใช่เกโคกะนะไอเกโคกะมันมีทางเลือกไง คือ ability โปรเตียมันดีอยู่แล้ว แต่ด้วยตัวที่มันดีอยู่แล้วครับเกโคกะเนี่ย มันจะถูกเปลี่ยน ability มา มันซึ่งมันก็ มันยังไงอยู่นะ หรือมันอาจจะให้มันสมดุลก็ได้ คือถ้าประกาศว่ามีเมกาตัวนี้ครับ เมกาเกโคกะปุ๊บ โอ้โห เตรียมเลยครับ หุ้นนี่เตรียมขึ้นได้เลยฮะ ทุกคนจะร้องว้าว ยิ่งกว่าทุกตัวที่ผ่านมา อย่างกับแม่งพาซาโตชิเป็นแชมป์คาร์ลอสยังไงก็ไม่รู้อะสไตล์ของมันเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเอสเบิร์นนะครับ แต่ข้อดีเนี่ยอยู่ที่ธาตุและก็ประเภทของมันครับก็คือความมืด คือความมืดเนี่ยมันจะไม่โดนท่า priority ที่ไม่ใช่ท่าตีนะครับ มันดีเยี่ยมมากๆครับตั้งแต่ตอนเริ่มเกม ถ้ามันได้ร่างเมกาจริงๆนะครับ ability Battle Bond เนี่ยที่ถูกปรับนะครับ มันอาจจะถูกเอามาใช้ประโยชน์ก็ได้ แบบว่าตีเสร็จปุ๊บ buff เสร็จแล้วใช่ไหม จากนั้นก็ค่อยแปลงเมกาแล้วมันก็เปลี่ยน ability ต่ออะไรอย่างนั้น คือมโนนะ และนี่ครับคือทั้งหมดครับของโปเกมอนที่ควรมีร่างเมกาครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะส่วนตัวผมมองว่ามันก็ได้หมดแหละครับแต่มันอยู่ที่ว่าจะทำยังไงครับทำให้มันสมเหตุสมผลกับการที่โปเกมอนตัวนั้นเนี่ยมันได้ร่างเมกามันไม่ใช่แค่ว่าตัวนั้นตัวนี้ต้องมีนะครับแต่ผมคิดว่ามันควรต้องมีทุกๆตัวด้วยซ้ำอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่มันควรต้องมีเยอะๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างมีลูกรักของตัวเองใช่ไหมถ้ามันมีหมดเนี่ยทุกคนก็ happy ทุกคนเท่าเทียมแต่ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยมันไม่เปิดเผยอะไรเลยครับว่าเอ้ยเมกาตัวใหม่วะไม่มีไม่บอก gameplay ก็ยังไม่โชว์เราก็ยังมโนกันได้อยู่ครับ <laughs> ไม่ผิดอะไรครับเราก็มาพูดกันแบบสนุกๆนะครับผมก็พูดแบบนี้ไปก็รู้สึกสนุกดีเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งมันไม่ต้องอิงอะไรเยอะใช้ความรู้ที่มีนี่แหละเพื่อนๆคิดว่ายังไงอ่ะอยากให้มีใครมีร่างเมก้ามากที่สุดครับคอมเมนต์กันมาดูฮะเผื่อมีโอกาสที่ผมเนี่ยจะได้หยิบคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกันนะครับเอาล่ะครับขอจบลงที่ตรงนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับเอาละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ